สวัสดีครับบ้านสวนลุงติ่งนะครับเดี๋ยววันนี้มาที่ตรังแวะมา บ้านคุณชวนหลีกภัยที่จังหวัดตรังนะครับตรงนี้จะเป็นร่มไม้ต่างๆมากมาย นะฮะ มีรถจอดข้างในได้ด้วยผมจอดอยู่ริมถนนนะครับเมื่อกี้ เดี๋ยวเราเห็นป้ายแม่ถ้วนนะครับ แวะดูสักนิด ท่านเสียมาหลายปีแล้วนะ ตอนเด็กๆผมเคยมาตอนนั้นท่านยังอยู่นะก็จะได้นั่งคุยกับท่านแต่ ผ่านมาหลายปีนะครับ ก็เป็นบ้าน ที่อยู่อาศัยจริงนะครับเท่าที่ผมอ่านมานะ แล้วก็รับแขกตลอดเวลานะครับ เนี่ยนะฮะ นี่เป็นรูปถ่ายเก่า สมัยคุณชวนหาเสียงสมัยก่อนเนี่ยปี 2500 กว่านะฮะตอนนั้น น่าจะเป็นช่วงที่เป็นสสสมัยแรกนะครับ ยังตัวผอมเล็กอยู่เลยนะ ท่านประธานสภา ร่มรื่นนะครับต้นไม้เนี่ยท่านเอามาจากหลายจังหลายประเทศนะครับเอามาปลูกเพิ่มเรื่อยๆนะครับ จะเปิดให้คนทั่วไป เข้าชมได้ตลอดนะครับ จำได้นะครับผมเคยดูในคลิปเนี่ยจะมีรถจี๊ปอยู่คันหนึ่งนะครับ เป็นคันนี้แหละครับที่ท่านใช้สมัยโบราณเลยในการ ออกหาเสียงนะฮะ นี่นะครับ ทะเบียนก็ยัง อยู่นะฮะ เห็นบอกว่าเวลาชาวบ้านจะเดินกลับบ้านอะไรเนี่ยก็นั่งไปบนรถได้หมดนะครับทั้งหน้ากระโปรงทั้งโดน ตรงที่กันชนเนี่ยนะฮะ ก็ได้หมดนะครับเนี่ย ร่มรื่นมากๆนะครับ เย็นสบายมากเลยเมื่อกี้ขับมา ในเมืองในรถยังร้อนอยู่เลยนะครับพอเข้ามาตรงบริเวณบ้านเนี่ย เย็นสบายมากนะครับ เนี่ยตามต้นไม้ก็จะมีความรู้ทางพฤกษศาสตร์ไว้ให้ด้วยนะครับ อย่างต้นนี้เป็นมะมุดนะฮะเห็นไหมฮะ กลิ่นแรงนะครับมะมุดเนี่ย เนี่ยนะครับโอ้โหเห็นไหมฮะแต่ละต้นเนี่ย จะมีบอกหมดเลยนะครับ นี่จันกระเพาะนะครับ แล้วก็จะมีต้นปาล์มมากมายเลยฮะ มาพอก นี่นะ สวยมากๆนะครับปาล์มนี้ ดูครับโอ้โหใบอย่างสวยเลยนะชื่อว่าปาล์มบางศูนย์นะ นี่นะครับ โอ้น่าเอาไปประดับบ้านมากเลยนะครับ ตาลโตนดยังมีเลยนะครับเนี่ยมีทุกอย่างจริงๆนะครับ เป็นแบบสวนป่าในเมืองแบบเมืองสุดๆนะครับแต่ มีบ้านอย่างนี้อยู่นะครับ ร่มรื่นมากๆนะครับ เนี่ยไก่ฟ้าสีทองก็มีนะครับ โอ้โหสวยมากนะ นี่ครับ ไก่ฟ้าสีทองนะครับ นี่นะครับ สวยเลยนะครับเนี่ย นี่ในเมืองนะครับเนี่ยนกยูงก็มีนะครับ นี่นะ ดูครับโอ้โห ถ้ามาเมืองตรังนี่ บอกเลยนะครับ ต้องแวะมาเดินเล่นสักนิดนะครับสูดโอโซนในเมืองนะฮะ หน้าแบบน่าร่มรื่นสุดๆนะครับ พอเข้ามาแล้วบรรยากาศความรู้สึกเนี่ยมันจะเปลี่ยนแบบ รู้สึกร่มเย็นแบบเหมือน อยู่ที่แบบอีกที่หนึ่งในเมืองเลยครับ เสียงลมเสียงต้นไม้ มันดีไปหมดเลยนะครับ ไม่น่าเชื่อโอ้มีห้องน้ำด้วยนะครับ มีห้องน้ำให้เข้าด้วยนะครับโอ้ห้องน้ำอย่างเยอะนะครับ เนี่ยครบถ้วนเลยเห็นไหม โอ้ห้องน้ำนี่รุ่นใหม่สวยเลยนะครับ เนี่ยนะครับ โอ้มีเสียงน้ำตกด้วยห้องน้ำนะฮะ สบายจริงๆครับ บอกเลยว่า ไม่ควรพลาดอย่างยิ่งนะครับสำหรับบ้านคุณชวนหลีกภัยที่จังหวัดตรังนะครับ เปิดให้เข้าได้แบบตลอดเวลานะครับ มีโอกาสต้องแวะนะฮะ เนี่ยนะก็จะมีนักท่องเที่ยว แวะเข้ามานะครับ เนี่ยนะครับ นี่กำลังถ่ายรูปกับนกนะนักท่องเที่ยว น่าจะมาจากภาคเหนือนะครับคนนี้ดูเหมือนจะเป็นคนเหนือ ดูผิวขาวนะฮะ นี่มีนกแล้วก็มีกาแฟ ด้วยอ่ะ ร่มเย็นร่มรื่นมากๆ อันนี้เป็นห้องแบบ ประชุมใหญ่เลยนะฮะ น่าจะปรึกษางานได้เยอะนะครับ โอ้โห ดูต้นแก้วต้นนี้นะครับ สูงท่วมหัวนะครับ อายุน่าจะหลายสิบนะฮะเนี่ย เคยเห็นแต่ต้นเล็กๆนะฮะแต่ต้นแก้วต้นนี้เนี่ยใหญ่มากนะครับ โอเคครับเพื่อนๆ วันนี้ก็น่าจะประมาณนี้นะครับ สั้นๆสำหรับบ้าน ท่านนายก ชวนหลีกภัยแล้วก็ท่านประธานรัฐสภานะครับ ร่มรื่นในเมืองนะครับ จบไปด้วย นกยูงสวยๆนะครับผมแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าของบ้านสวนลุงติ่งนะครับ วันนี้ ลาไปก่อน ถ้ามีโอกาสแวะมานะครับ อยู่เมืองตรังนะครับ วันนี้สวัสดีครับ